สวัสดีค่ะ 안녕 กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Beauty วันนี้เราจะมาสอน ช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของเกาหลีนะคะ แล้วก็ ผ่านเว็บไซต์ Duty Free ของเกาหลีนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ช็อปก่อน แล้วก็ไปรับของทีหลัง หรือว่าถ้ามีเพื่อนฝากซื้ออย่างเงี้ย ก็ให้เพื่อนเลือกจากในเว็บไซต์เลย แล้วก็เราจะได้ไปรับของที่สนามบินตอนขากลับนะคะ ก็ง่ายกว่าเดิมมาก เราไม่ต้องแบบไปห่วงพะวงว่าต้องช็อปนู่นช็อปนี่สำหรับคนเพื่อนที่ฝากซื้อมา หรือว่า เราอยากช็อปของตัวเองก่อนที่จะบินเงี้ยค่ะ เราก็ช็อปไว้ก่อนได้ แล้วก็สำหรับเว็บไซต์ออนไลน์ของเกาหลีเงี้ย เราก็ช็อปแล้วเราก็ให้ส่งไปที่โฮสเทลหรือ hotel ที่เราอยู่ได้นะคะ ซึ่ง การส่งที่เกาหลีเนี่ยใช้เวลาเร็วมาก ก็ปกติเราใช้เวลาวันสองวันเงี้ยมากสุดสองวันก็ถึงแล้ว เราก็จะสามารถช็อปที่เมืองไทยได้ แล้วก็ มารับของที่โฮสเทลหรือ hotel ที่เกาหลีที่เราพักได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีเว็บไหนกันบ้างดูกันเลย เย้ มาดูเว็บแรกที่เราจะแนะนำกันเลยนะคะ เป็นอ่า Lotte Duty Free ก็เข้ามาที่เว็บนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นโชว์ให้อีกทีหนึ่ง เข้ามาหน้าแรกปุ๊บอ่าก็จะเห็นโปรโมชั่นต่างๆ แต่ถ้าเข้ามาแล้วเป็นภาษาเกาหลีก็อย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะคะ ด้านมุมขวาบนเป็น English ถ้าเราต้องมา sign up สมัครสมาชิกก่อนนะคะ เข้าไปที่ sign up หลังจากกด sign up เข้ามาแล้วก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมา แล้วก็เลือก English ไป ใส่นามสกุลก่อนนะคะ ใส่ first name หรือชื่อจริง แล้วก็ใส่ email address นะคะ กดโอเคปุ๊บ เข้าหน้านี้ก็เลือก agree to all terms นะคะ ก็คือ หรือเราจะอ่าน terms and condition ก่อนก็ได้ ใส่ password ที่เราต้องการนะคะ โดยต้องมี แปดถึงสิบห้า ตัวอักษร แล้วก็ต้องมีทั้งตัวอักษร ตัวเลข แล้วก็ special characters ก็อย่างเช่น underscore เครื่องหมาย question marks ต่างๆนะคะ ก็ enter ใส่ตัว password อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเลือก อีเมล subscribe หรือไม่ จะให้ส่งจดหมายต่างๆ ไปที่อีเมลหรือไม่นะคะ ก็เลือกไปแล้วแต่ อันนี้ก็ใส่ mobile number นะคะ ก็เลือกว่าจะรับข้อความ เอส เอ็ม เอส หรือไม่นะคะ ก็เลือกต่อไปเป็น nationality ไทยนะคะ ก็คลิกตัว T ก็ได้ ก็จะมาที่ตัว T ก่อน ก็เลือก Thailand ก็เลือกวันเกิดไปนะคะ
เดือนเกิดแล้วก็ปีเกิด แล้วก็เพศนะคะ ผู้ชายหรือผู้หญิง
ก็ submit ไปนะคะ ระบบก็จะส่ง confirm อีเมล confirm ตัว account นี้ไปที่อีเมลนะคะ ก็ไปเข้าไปที่อีเมลเรา แล้วก็ดูว่ามีอีเมลมาจาก Lotte Duty Free ไหม แล้วก็กด confirm นะคะ ซึ่งพอกด confirm ปุ๊บ เราจะมาล็อกอินได้นะคะ ที่หน้าหลักนี้ ไอ ดี ไอ ดี ก็คือเป็นอีเมลที่เราใช้สมัครไปนะคะ แล้วก็ password ปุ๊บ จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ หน้าแรกเหมือนเดิม มาดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
นะคะ มี beauty ก็พวกเครื่องสำอางต่างๆอ่าน้ำหอม fashion ก็เป็นพวกกระเป๋าตังค์กระเป๋ารองเท้า นาฬิกา accessory ก็มี เครื่องอ่าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือนะคะ grocery ก็คือพวกอาหาร พวกอ่ากาแฟ ช็อกโกแลต หรือขนมต่างๆนะคะ
ส่วนแบรนด์ เราก็เลือกแบรนด์ได้เหมือนกันตามตัวอักษรนะคะ A ถึง Z เลย เราลองเข้าไปดูสักอันหนึ่งเนาะ อย่างเช่น แบรนด์เกาหลี เรามาดูโซวาซูกันนะคะ เข้ามาปุ๊บก็จะมีสินค้ามากมายเห็นไหม มีเป็น gift set travel set ต่างๆด้วย อ่ะจะซื้อเป็นตัว cushion ตัวนี้นะคะ อ่าเลือกหนึ่งจำนวนนะคะ ก็กด จะกดอ่าให้ใส่ไปที่กระเป๋าอ่า shopping cart cart ก่อนนะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อเลยก็ได้ ถ้าเราจะดูตัวอื่นต่อเราก็กด add to bag ไปก่อน หรือว่าถ้าเราจะซื้อตัวเดียวก็กด order now ไปนะคะ กรณีนี้อ่ะเรากด add to bag ไปก่อน ขึ้นว่าสินค้าได้ใส่ไปในกระเป๋าแล้วนะคะ คราวนี้เราพอแล้ว เราอยากจะเช็คเอาท์ออกแล้ว เราก็ไปขึ้นไปที่ shopping bag ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นสินค้าที่เราเลือกไว้ ราคาจะเป็นดอลลาร์นะคะ แล้วก็จะมีราคาในวงเล็บจะเป็นวอน ราคาแบบวอนนะคะ คราวนี้เราจะออเดอร์แล้ว กด order now พอมาถึงหน้านี้ เราก็ต้องใส่ passport number ตรงนี้ไปนะคะ ก็ใส่ข้อมูล passport เราไป แล้วก็ใส่ข้อมูลการเดินทางของเรานะคะ
ก็พวกอ่าวันที่เดินทาง เดินทางจากที่ไหนก็ต้องเลือกอินชอนใช่ไหมหรือใครไปลงกิมโฮก็เลือกกิมโฮ International Airport นะคะ ก็เลือกปลายทางว่าเราจะไปไหน อย่างเช่นไปแบงคอกสุวรรณภูมินะคะ ก็เลือกเป็น direct flight หรือว่าเรา transit flight เฉยๆ เลือก flight number
ส่วนตรงนี้เรามีคูปองอยู่ เพราะว่าถ้าสมัครสมาชิกครั้งแรกนะคะ ก็จะมีคูปองส่วนลดต่างๆ เราก็เลือกคูปองส่วนลดได้ อย่างเช่นอันนี้ก็ลด สิบสอง ดอลลาร์นะคะ ถ้าซื้อเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ก็เลือกไป แล้วก็ใส่ อ่าสมัครสมาชิกเริ่มแรกก็จะได้เงินอยู่ในกระเป๋า ห้าพัน วอนด้วยนะคะ แล้วก็ apply ไป ใช้ ห้าพัน วอน หรือเราอาจจะใช้ สามพัน วอน แล้วแต่ก็ได้ก็สามารถ เปลี่ยนได้นะคะ หรือเราจะใช้ทั้งหมด ห้าพัน วอนเลยก็ได้ เสร็จแล้วก็ถึงขั้นตอนการจ่ายเงินนะคะ ก็ใส่ข้อมูล credit card ของเรา ถ้าเป็น credit card จากประเทศไทยก็เลือกอันแรก หรือเรามี Account PayPal เราก็ใช้ PayPal หรือเรามีบัตร credit card ของเกาหลีก็ใช้ ก็ agree นะคะยอมรับข้อตกลงต่างๆ ก็ check out คราวนี้เสร็จแล้วเราก็จะได้ รายละเอียดการสั่งซื้อมาก็ปริ้นใบนั้นไปนะคะ แล้วก็ พก นำพาสปอร์ตพร้อมกับตัว boarding pass ไปรับที่เคาน์เตอร์รับของ duty free ของ Lotte Duty Free ที่สนามบิน ได้นะคะ จบแล้วง่ายๆ ส่วนเว็บอื่น เราจะมี ลงไว้ให้ ข้างล่างแล้วกันนะคะ ว่ามี duty free เว็บไหนอีกบ้างที่น่าสนใจ แต่สำหรับเราเราว่า Lotte Duty Free เนี่ย ใช้ง่ายสุดแล้ว แล้วก็ มีของเยอะ
ต่อไปจะเป็นเว็บ ช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ
เข้าไปที่ gmarket dot co dot kr นะคะ เข้าไปถึงหน้าแรกอย่าเพิ่งตกใจเห็นเป็นภาษาเกาหลีเนาะ เลือกที่ English ตรงนี้ค่ะ เข้าไปปุ๊บ อ่า เป็นหน้าภาษาอังกฤษแล้ว ว้าว มี Descendants of the Sun เป็นอ่าสินค้าที่อยู่ในเรื่องนี้ด้วยนะคะช็อปได้ เข้าไปก็ register กันก่อนนะคะ ตรงนี้ ก็ใส่ ไอ ดี ที่เราต้องการนะคะ ก็เช็คว่า ไอ ดี นี้ใช้ได้ไหม โอเค ใช้ได้นะคะ ใส่อีเมล เช็คว่าอีเมลเราเคยใช้ หรือเปล่า ไม่มี ไม่เคยใช้ก็แสดงว่าอีเมลนี้ใช้ได้นะคะ ก็เลือก password อ่า พิมพ์ password ไปนะคะ อ่า agree กับ condition ต่างๆนะคะ ก็ submit ไป submit ไปปุ๊บ จะเสร็จสมบูรณ์เมื่อไปกด อ่า โอเคที่อีเมลแล้วนะคะ ถ้าเรากดเรียบร้อยแล้วเรามา sign in กัน
Sign in มาปุ๊บหน้านี้นะคะ
เราเข้าไปที่ My Gmarket ก่อน ไปที่ Personal Info นะคะ ก็เข้าไปที่ Address Book เพื่อใส่ข้อมูล address ของเรานะคะ เช่น ถ้าเรามาเที่ยวเกาหลีเงี้ย เราก็ใส่ข้อมูล โรงแรมหรือโฮสเทลที่เราไปพักนะคะ โดยการ add new address ก็คลิก here ตรงนี้ อ่า อันนี้จริงๆมันส่งไปประเทศไทยได้ แต่ว่าค่าขนส่งก็ค่อนข้างแพงเนอะสำหรับคนอยากส่งก็ส่งได้นะคะ หรือถ้าคนที่มาเที่ยวเกาหลีก็เลือกเป็น Korea Domestic Delivery ตรงนี้นะคะ ก็เลือก zip code เราต้องไปดูที่อยู่ของโรงแรมเรามาก่อน แล้วก็ใส่ zip โซล สมมติมา seoul นะคะ เหมือนอำเภอไหนเขตไหนต่างๆนะคะ ก็ใส่ detail ลงไป แล้วก็ใส่เบอร์โทรเนอะ ก็เป็นเบอร์โทรที่โรงแรมก็ได้ ใส่ชื่อคนรับนะคะ ก็อันนี้ก็ title เหมือนกัน ก็อาจจะเป็นชื่อเดียวกับคนรับก็ได้ ก็ submit ไปนะคะ ก็จะได้ที่อยู่ปุ๊บแล้ว คราวนี้เรามาดูคูปองส่วนลดต่างๆกัน พอเข้ามาใน gmarket จะเห็นคูปองตรงนี้ใช่ไหม ก็คลิกเข้าไปเลย ก็จะดูว่าเรามีคูปองอะไรบ้าง หรือเข้าไปเช็ค Special Benefit เพื่อกดรับคูปองต่างๆตรงนี้นะคะ ก็อันนี้เรากดรับไปแล้ว ก็จะขึ้นเป็นตัวสีเทาเนอะ ถ้ายังไม่เคยกดรับมันก็จะเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้
ก็คลิกคลิกคลิกเพื่อรับคูปองต่างๆไปนะคะ
หรือมาที่ Everyday Lucky Draw ก็จะมีกดลงวงล้อหมุนเพื่อรับส่วนลดแต่ละวันด้วย คราวนี้เวลาเราซื้อของเนี่ย ก็จะมีหมวดหมวดต่างๆนะคะ
เช่น fashion อ่าเป็นอาหาร เป็นเฟอร์นิเจอร์ หรือเป็นคอมพิวเตอร์ เป็นมือถือต่างๆ หรือจะมีตรงนี้ เป็นของยอดฮิตหรือโปรโมชั่นต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้นะคะเลื่อนลงมาดู
แบรนด์เครื่องสำอางก็มีเยอะแยะเลยเห็นไหม โปรโมชั่นก็เยอะด้วย เช่นเราเข้าไปดูในเฮล่านี่นะคะ เขาจะมีจัด gift set อย่างนี้อยู่ด้วย ก็มีทั้ง cushion แล้วก็มีสกินแคร์ต่างๆแถมมาด้วยนะคะ ราคาก็ถูกมากเลย อย่างเช่น สามสิบเก้า ดอลหรือ สามสิบเจ็ด ดอลนี้ คลิกเข้าไปดู อ่า พอเราเลือกสินค้าแล้วนะคะ เราเลือกเป็น ยู วี Mist Cushion Long Stay เบอร์ยี่สิบเอ็ด เราจะใช้คูปองที่เรามีอยู่ยังไง ก็กด Apply คูปองตรงนี้ ก็จะขึ้นคูปองมา อู้ อันนี้ลดตั้ง สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ วอนแน่ ก็ลด Apply ไป ราคาเหลือ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบ วอนเท่านั้นค่ะ จาก สี่หมื่น กว่า เห็นไหม ซื้อของออนไลน์ถูกกว่าตั้งเยอะเลย
ก็กด add to cart ถ้าเราจะต้องการซื้อของอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือจะ buy now ก็ได้นะคะสมมติ buy now ก็จะขึ้นไปหน้าที่
จ่ายตังค์เนอะ ก็จะเลือกจ่ายตังค์ได้หลายแบบมาก
เช่น PayPal หรือ Credit Card หรือ Credit Card ที่เป็นของเกาหลี หรือว่าจะใช้โอนเงินก็ได้นะคะ พอใส่สมมติเราเลือก Credit Card ก็ใส่ข้อมูล Credit Card ไปนะคะ
Submit Order เป็นอันจบเรียบร้อยแล้ว ง่ายมากเลยเห็นไหม นอกจากเว็บไซต์ที่เราแนะนำกันไปแล้วนะคะ ก็มีแอปพลิเคชันที่สามารถช็อปได้เหมือนกัน เราจะมาแนะนำอย่างตัว Duty Free อย่างเงี้ย เราใช้เป็น Lotte Duty Free นะคะ Lotte Duty Free นะคะ ตัวนี้ ก็ดาวน์โหลดเข้าไปที่ App Store หรือ Google Play นะคะ ก็ พิมพ์ว่า Lotte Duty Free ก็จะขึ้นมาใช่ไหมพอเปิดเข้ามาแล้ว แอปจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะ เราก็ช็อปได้ มีเลือกแบรนด์ อย่างหน้านี้เป็นหน้า home นะคะ จะมีเลือกข้างบนมีเมนูเห็นไหม Special Offer เราก็กดเข้าไปดูก็จะมีสินค้ามากมาย ค่ะ แต่เราแนะนำให้สมัครสมาชิกผ่านทางเว็บไซต์ก่อนจะง่ายกว่าเนอะแล้วก็มาช็อปผ่าน แอปพลิเคชันได้นะคะ ส่วนตัวอื่นอย่างชิลล่า Duty Free ก็มีแอปพลิเคชันดงวา Duty Free เอส เอ็ม Duty Free เงี้ยก็มีแต่ว่าเป็นภาษาเกาหลีซึ่งยากหน่อยเราก็เลยชอบช็อปผ่านทาง Lotte Duty Free มากที่สุดนะคะ ส่วนอันอื่นเช่น gmarket ที่เราแนะนำผ่านเว็บไซต์ไปแล้วก็มีแอปพลิเคชันเหมือนกันชื่อ gmarket นะคะ คือสินค้าในเว็บออนไลน์เงี้ย ส่วนใหญ่จะราคาถูกกว่าตามร้านที่เราไปซื้อเนอะ แล้วก็เว็บแอปอื่นอย่างเช่น stylenanda นะคะ stylenanda ก็มีแอปให้ช็อปเหมือนกัน เลือกภาษาได้มีภาษาอังกฤษนะคะ ข้อดีของการช็อปออนไลน์เงี้ยมันจะมีคูปองส่วนลดมากมาย แล้วก็เราไม่ต้องยังไงอะเรามีเวลาเลือกเยอะกว่าที่เราจะไปเดินดูใช่ไหมเรามาเที่ยวบางทีก็อยากเที่ยวให้เต็มที่อย่างเงี้ยก็จะได้ประหยัดเวลาด้วย แล้วก็ประหยัดเงินด้วย เพราะว่าราคาถูกกว่าตามร้านแน่นอนนะคะ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบก็อย่าลืมไลค์ แล้วก็ subscribe เพื่อติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้ว อันยอง บาย